อะไรวะเนี่ยเล็บโอ้โห เล็บใช่ไหมเอ่ยเล็บไม่ใช่อีกทอดสุกใหม่ๆมีควันออกมาด้วยเฮ้ยม่วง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 เฮ้ยโอ้ยเหลืองเฮ้ยแดงเฮ้ยโอ้โหตัวเทพมาสะท้อนการโจมตีนี่แหละตอนนี้พุ่งจู่โจมลอยอากาศเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Demon's Secret Treasure สมบัติลับราชาปีศาจกันในตอนที่ 2 กันแล้วนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่ก็จะมาแนะนำกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับจะเป็นการวาดรูปแล้วก็ให้ทายนะครับว่าผู้เล่นคนอื่นวาดรูปอะไรถ้าทายถูกก็จะได้รับของรางวัลกันด้วยเป็นโหมดที่บอกเลยว่าถูกใจจริงๆนะครับผมไม่ได้มีเฉพาะการต่อสู้แบบสุดมันนะครับยังมีระบบที่น่าสนใจกันอีกมากมายกันเลยแล้วก็ในวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาทำการอัญเชิญสัตว์พูดนะครับผมแล้วก็ตามหาการ์ดวิญญาณระดับสุดยอดกันให้ได้ใครที่สนใจอยากจะเล่นเกม Demon's Secret Treasure นะครับสามารถ Download ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android นะครับผมสำหรับในตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาแนะนำระบบนี้กันก่อนนั่นก็คือรางวัลการออฟไลน์สำหรับใครที่พลาดกิจกรรมต่างๆนะครับเราสามารถทำการเข้ามารับของรางวัลต่างๆที่เราพลาดไปได้จะได้ประมาณ 80% แต่สำหรับใครที่อยากจะได้คืนแบบว่า 100% นะครับผมเราต้องใช้อัมพันธ์สีทองตรงนี้กันด้วยถึงจะได้รับคืนแบบ 100% แล้วก็ในตอนนี้นี่จะเห็นได้ว่า costume ของพี่โอ้โหโคตรจะเท่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งในเกมนี้นะครับผมมีภาพที่ค่อนข้างจะสวยใช่ไหมเพราะฉะนั้นระบบการถ่ายรูปก็ทำออกมาได้ยอดเยี่ยมนะครับผมนี่ก็จะเป็นชุดใหม่ของพี่นะครับคล้ายๆกับนักฆ่าใช่ไหมเอ่ยแม่สุดเท่จริงๆสำหรับในตอนนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูกิจกรรมที่เป็นสุดยอดของความฮานะครับผมเริ่มมานะครับกดที่กิจกรรมด้านบนกันก่อนตรงนี้เลยฟึบ จากนั้นก็ไปที่ทีมตรงนี้มากดเข้าไปตรงนี้นะครับจะมีกิจกรรมที่เล่นกันเป็นปาร์ตี้อยู่เกมถ่ายภาพวาดแม่อันนี้พี่ก็ลองไปเล่นกันมาแล้วบอกเลยว่าสุดฮาจริงๆจากนั้นก็ทำการจับคู่ครับผมนี่แล้วก็รอกันก่อนนะแนะนำกิจกรรมกันก่อนก็คือผู้เล่นจะแบ่งกันเป็น2ฝ่ายคือคนวาดและก็คนทายนะครับผู้เล่นที่เป็นคนทายสามารถตอบได้เรื่อยๆจนกว่าจะตอบถูกใครยิ่งตอบไวนะครับก็จะยิ่งได้รับรางวัลที่มากขึ้นเดี๋ยวมาดูกันว่าฝีมือของพี่อาตินะครับจะวาดออกมาได้สวยขนาดไหนกันนอกจากที่พี่จะมาเปิดสุ่มหาการ์ดหรือว่าสุ่มเหล่าสัตว์พูดนะครับพี่ก็จะมา PVP กันอีกด้วยเอาละกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วโอ้โหตอนนี้เริ่มมานะครับเราจะต้องทายก่อนเป็นอุปกรณ์สองพยางค์เฮ้ยกุญแจกุญแจเฮ้ยชัวร์เลยนี่กุญแจเฮ้ยถูกหรือเปล่าตอบถูกแล้ว โอ้โหได้รับป้ายวิถีเซียน นี่เฉลยคำตอบคือกุญแจ ต่อไปก็นายขนมครกกำลังจะมาวาดภาพให้เราชม เครื่องแต่งกายหนึ่งพยางค์เอ้ยเดี๋ยวก่อน เสื้อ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 มาหนึ่งพยางค์ใช่ไหมเอ่ยอ๋อเสื้อตอบถูกเป็นไง ตอบถูกคนแรกเลยเฮ้ยเราจะต้องโอ้โหวาดโลมาแล้วกันนี่เดี๋ยวดูนะฝีมือการวาดโลมาหัวโหนกโหนกหน่อยแล้วก็ปากทู่ๆ <laughs> นี่เป็นไง เหมือนโลมาหรือเปล่าฝีมือเอ้ยมีคนตอบถูกด้วย <laughs> ยังวาดไม่เสร็จเลยเพื่อน <laughs> แม่เล่นทายต่อหรือไม่จัดไปทีนึงโอ้โหเป็นไงฝีมือของเราส่วนเพื่อนๆก็ถือว่าเลือกคำถามที่สามารถทายได้อย่างง่ายดายนะครับผมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นใครจะได้เป็นคนวาดคนแรกเอ่ยโอ้โหเราจะต้องเตรียมทายคำถามเครื่องใช้ไฟฟ้า2พยางค์เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนโอ้โหมีคนทายตู้เย็นไปแล้ว <laughs> เฮ้ยนายวาดดีๆหน่อยโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวก็กดไม่ชอบซะเลยนี่ไม่ชอบไม่ชอบอู้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอ๋อไฟเฮ้ยมีคนบอกว่าไฟแดงหรือว่าจะเป็นไฟแดงนี่มีแดงเหลืองเขียวมาไม่ใช่โอ้โห ไหนวาดให้มันรู้เรื่องหน่อยสิเฮ้ยหมดเวลาแล้วโอ้ยโทรทัศน์ <laughs> โอ้โหวาดอย่างนี้ใครจะไปรู้วะเนี่ยเจอคนที่สองกันหน่อยเฮ้ยเป็นอวัยวะภายนอกเฮ้ยมือแน่นอนแน่นอน จัดไปมือเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ใช่มืออะไรวะเนี่ยเล็บโอ้โหเล็บใช่ไหมเอ่ยเล็บไม่ใช่อีกนิ้ว เฮ้ยกว่าจะมีลูกศรชี้โอ้โหไม่ต้องวาดเล็บละเอียดขนาดนั้นก็ได้มาหมดเวลากันแล้วเอาละตอบโอ้โหมะเขือยาวอะไรเนี่ยน้อยหนาเฟรนช์ฟรายเฮ้ยเฟรนช์ฟรายแล้วกันโอเคเดี๋ยวก่อนเราจะต้องวาดเป็นซองแบบนี้ปึ๊บปึ๊บจากนั้นก็นี่เป็นรอยดำๆแล้วก็เป็นโอ้โหสีส้มเฮ้ยเฟรนช์ฟรายของฉันขนมปังเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายเดี๋ยวก่อนแล้วก็มีอันนี้มีคนทายถูกเฟรนช์ฟรายแต่ว่าเขียนผิดใช่ไหมเอ่ย <laughs> แล้วก็มีถ้วยแล้วก็มีซอสแดงๆเฮ้ยตอบถูกแล้วคนที่สองเอาละทอดสุกใหม่ๆมีควันออกมาด้วยปึ๊บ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 เราก็วาดออกมาได้สวยงามเหมือนกันนะเนี่ยบอกเลยว่าเป็นโหมดที่สุดฮาจริงๆ <laughs> ดูสิคราวนี้โอ้โห มี8ขา2พยางค์เป็นแมงงั้นเหรอ ถ้าแบบนี้ก็น่าจะเป็นแมงมุมนี่ทายถูกอย่างแน่นอนเรียบร้อย วาดแค่สี่ขาเราก็ตอบถูกแล้วดูสิสัตว์2พยางค์เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้นะจิงโจ้ <laughs> นี่ตอบถูกแน่นอนเรียบร้อยบางคนก็สามารถวาดออกมาแบบนี้ได้เลยนะโอ้โหอะไรดีวะเนี่ยเฮลิคอปเตอร์ละกันนี่เอาแบบคำยากๆหน่อยเนี่ยผมเราก็จะลองวาดเฮลิคอปเตอร์แบบฉบับของเรา มันต้องยังไงกันนะปึ๊บ <laughs> หลายคนบอกว่าเฮ้ยนายวาดอะไรวะเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่แล้วก็เป็นแบบนี้จึ๊บจึ๊บเลือกคำง่ายๆหน่อยก็ไม่ได้นะเพื่อนเฮลิคอปเตอร์ตอบถูกแล้วเพื่อนเป็นไงนี่วาดประตูกันด้วยตรงนี้ฮอลิคอปเตอร์ไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์สิเพื่อน <laughs> งอเหมือนจะกดไลค์ให้เราด้วยนะวาดปืนเพิ่มอีกนิดหนึ่งยิงกระสุนออกมาฟิวฟิว <laughs> เรียบร้อยตอบถูกจนได้เป็นไงโอ้โหคราวนี้อย่างเยอะเลือกหัวข้อที่อยากจะวาดเต่าแล้วกันนะเพื่อนสีเขียวๆหัวแบบนี้ไปเลยปั๊บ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 ไม่รู้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเฮ้ยไม่ใช่งูนายต้องใจเย็นๆนะเพื่อนเดี๋ยวผมเต่าตอบถูกปื๊ดปื๊ดปื๊ดไก่ <laughs> เฮ้ยไก่อะไรหน้าตาแบบนี้ไม่ใช่แล้วโอ้โหเหมือนกับปะเหมือนกันนะนี่เต่าถูกกันเรื่อยๆสุดยอดเลยเพื่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บงอเป็นไงเป็นเต่าที่แขนขายาวจริงๆกับปะ <laughs> เฮ้ยมีคนตอบเหมือนที่เราคิดด้วยเฮ้ยเรียบร้อยถึงเวลาที่เราจะมาทายกันบ้างเตะบอลเก่ง2พยางค์อาชีพนักบอลล่ะนักบอลเอ้ยถูกด้วยงอเป็นไงคนที่เตะบอลเก่งก็ต้องเป็นนักบอลอยู่แล้วถูกไหมเราจะได้เห็นฝีมือของแต่ละคนเลยนะคราวนี้ธรรมชาติ1พยางค์เดี๋ยวก่อนเฮ้ยอ๋อลุงตอบถูกแน่นอนคราวนี้เฮ้ยจะปิ้งเรียบร้อยนี่มีวาดก้อนเมฆด้วย <laughs> นายขนมครกดูสิของใช้ในบ้าน2พยางค์งั้นเหรอ เริ่มมาก็กลมๆของใช้ในบ้านนี่มีเยอะแยะไปหมดเฮ้ยกระทะคนสุดท้ายกันแล้วไหนดูสิของใช้ในบ้านอีกเหมือนกันโอ้โหโซฟาแน่นอน <laughs> บอกใบ้ขนาดนี้มันก็ง่ายอยู่แล้วตอบถูกไปเลย งอชิวๆสนุกสนานจริงๆเลยนะโอเคพอก่อนละกันเต็มอิ่มไปกับกิจกรรมการวาดภาพกันแล้วในตอนนี้เราก็จะมาเริ่มอัญเชิญกันเลยเพื่อนมากดที่อัญเชิญตรงนี้ก็จะมีด้วยกันอยู่หลายตัวนะครับที่อยากจะได้สำหรับการ์ดวิญญาณนี่จะต้องเป็นระดับสีแดงแล้วก็3ดาวกันให้ได้โอ้โห บวกเลือดแบบ 3,000 อันนี้โจมตีธาตุทอง 200โจมตีอย่างเยอะเซียนกระบี่สุลาใช้ยันอัญเชิญพูดกันเลย10 ครั้งมีตั้ง85ใบตัวดีๆต้องมาแล้วไปเลยย่าตอนนี้ขอทำการอัญเชิญมาละเพื่อนปึ๊บฟ้า เฮ้ยโอ้โหเริ่มมาฟ้าก่อนก็ยังดีกว่าเขียวใช่ไหมฮึบเขียวโอ้โห หลงซุยเป้าเฮ้ยเกินเขียวไปหน่อยเกินไปอีก ได้มาเป็นสีฟ้ามาตอนนี้ไปต่อไปต่อเฮ้ยม่วงม่วงไปอีก เจี้ยนเซียนเฮ้ยก็ใช้ได้อยู่เฮ้ยชิวๆมาอีกแล้ว <laughs> มาตอนนี้ไปต่อฟ้าฟ้าเอ้ยตัวนกก็มาไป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  ฟ้าโอ้โหตัวนี้ไม่เคยได้เฮ้ยต่อต่อต่อ ป๊าบมาแล้วฟ้าอีกตัวการ์ดวิญญาณโอ้โหเจ้าวัวอีกแล้วฮึบเขียวโอ้ ถุยถงจื้อโอ้โห ที่ดีก็จะเป็นเจี้ยนเซียนอยู่ตัวหนึ่งดูสิเป็นพูดนี่เองจัดต่อเลยอีก10 ครั้งข้าขออัญเชิญตัวระดับเทพเฮ้ยเทพปีศาจโอ้ยเฮ้ยโอ้โหการ์ดวิญญาณตัวนี้ไปต่อปั๊บอ้าวหุยหลงมาแล้ว ต่อเนื่องต่อเนื่องฟ้าเฮ้ยม่วงม่วงม่วงโอ้โหม่วงมาแล้วเป็นการ์ดนี่เฮ้ยได้มาแล้วนี่หว่าตัวนี้ปราบปราบม่วงเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหสุดยอดทองมาอีกแล้วจ้าเฮ้ย5 ดาวเฮ้ยโหดอยู่นะคราวนี้ มาเลยมาเลยตัวนี้ไม่เอาสิไปต่อไปต่อฮึบฟ้ามาอีกแล้วจ้าเอ้ยวัวมาอีกแล้วสีเขียวเอ้ย จะให้ไปสีฟ้าไม่ใช่พูดสีเขียวปุ๊บหยุดเลยไปไปไปอีก ฟ้ามาอีกแวบมาแล้วจ้าน่ารักจริงๆตัวนี้มีเหรียญทองแปะที่หัวซะด้วยเจี้ยนซื่อไปต่อไปต่อฟ้าฟ้าฟ้าโอ้ย1 ดาวโอ้โหคราวนี้เราได้อหลีมานี่บวกพลังโจมตี อยากได้โจมตีอยู่แล้วอีก10 ครั้งไปจัดไปเพื่อนรัวรัวรัวเฮ้ยต้องได้แดงแล้วอือหือฟ้ามาก่อนเป็นเจ้าปลาตัวนี้น่ารักดีนะไปไปไปโอ้โหฟ้าอีกแล้วเหรอแหวบตัวนี้ทำไมแบบได้บ่อยจริงๆขอเทพเทพขอเทพเทพไอ้โอ้โหเปิดจิต ตัวพูดที่เฮ้ยสุดแสนจะอลังการสีม่วงมาแล้วจ้าเอ้ย3 ดาวเหมือนเป็นลิงเลยนะตัวนี้บลาบ สีฟ้ามาอีกงวดนี้ได้แบบสีฟ้าเยอะเอาเร็ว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 ปึ๊บด้านบนมีคนได้การ์ดวิญญาณวิหกทองโชคดีนะเนี่ยแวบอ้าวผีเสื้อมาอีกแล้วจ้าฟึบเฮ้ยม่วงม่วงไปอีกไปอีก โอ้ยตัวนี้ เดี๋ยวเอามาใส่ทีมแน่นอนเอ้ยขุยคราวนี้ได้ตัวพูดมาเยอะแยะเหมือนกันโอเคเก็บไว้ก่อนแล้วก็10 ครั้งเปิดตรงนี้ต้องได้แล้ว ปลดล็อกความสำเร็จไปไปโอ้ยตัวอะไรเนี่ยตัวชี หน้าตาน่ารักเอ้ยเอ้ยม่วงม่วงม่วงไปอีกไปอีกสิเอ้ยได้เป็นการ์ดอ๋ออุ้ยน่ารักต้องอัญเชิญไปก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหเฮ้ยตัวนี้สุดยอดได้ใช้แน่นอน เฮ้ยออกมาแล้วตัวม่วงโอ้โหทหารเทพเดี๋ยวก็เอาไปอัพดาวซะเลยนี่ฮึจึ๊บโอ้โห ระดับสีเขียวยังถือว่าไม่เท่าไหร่ปึ๊บปึ๊บม่วงมาแล้ว เทพแน่นอนโอ้ยเฮ้ยได้ใช้อัพดาวแน่ตัวม่วงตัวม่วง ปราบฟ้าเอ้ยฟ้ามาอีกดูสิ1 ดาวเขียวฟ้าไปม่วงไปม่วงโอ้ยไปไกลๆหน่อยอยากจะได้แบบสีแดงกันบ้างเอ้ยโอ้โหได้แบบว่าระดับนี้มาถึง3 ใบกันเลยเหรอยาวๆไปยาวๆไปชึบเอ้ยโอ้โห มาก่อนสัตว์พูดตัวแรกมาแล้วเตี๋ยเหยาเฮ้ยม่วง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 เฮ้ยโอ้ยเหลืองเฮ้ยแดงเฮ้ยโอ้โหตัวเทพมาสุดยอดนี่โอ้โหในที่สุดเราก็ได้จนได้ ถือว่าไม่เปิดเยอะจนเกินไปนะครับผมก็ได้มาแล้ววาบขออีกตัว <laughs> โลภมากโลภมากเฮ้ยเอ้ยอย่าเขียวเยอะสิเขียวฟ้าฟ้าไปอีกไปอีกเฮ้ยม่วงไปอีกไปอีกเอ้ยอะไรวะเนี่ยแงบเอ้ยตัวนี้อีกแล้วเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าการจัดเซตการ์ดของเราจะเป็นยังไงนี่เป็นไงเหยาจีโอ้โหเลือด 2,000 ป้องกันอย่างเยอะแล้วก็ป้องกันเวทด้วยเอาละไปดูที่การ์ดวิญญาณกันเถอะโอเคครับผมในตอนนี้ก็โอ้โหปลดล็อกมาอย่างเยอะมีช่องเพียบเลยนะเซียนผีเสื้อโจมตี108นายจงกลับออกไปก่อนละกันเหยาจีฝังเข้าไป จะอยู่ที่โลกตรงนี้เพราะว่าจะมีแดนสวรรค์แดนนรกแล้วก็โลกนั้นสินะอาหลีเพิ่มพลังการโจมตีโอ้โห 4,000 ให้แล้วก็นี่ล่ะเพียนจื่อจัดไปเดี๋ยวค่อยอัปเกรดจูเยี่ยนพลังโจมตีอีกแล้ว งอ ฝังเข้าไปเลยเดี๋ยวเราจะมาเลื่อนขั้นเพียนจื่อกันก่อนนะใส่การ์ดเหมือนกันเข้าไปแล้วก็ฮึบเลื่อนขั้น เลื่อนขั้นสำเร็จกลายเป็น4ดาวอีกใบแล้วกันปึ๊บฝังเพิ่มเข้าไป 3,600 เอาละมาอัปเกรดเหยาจีกันก่อนปึ๊บโอ้โห ปั๊บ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  เลือดยังโหดยังโหดร้าย โอ้โหเท่านี้ก็น่าจะเพียงพอไปดูที่พูดกันต่อเลยสำหรับพูดตอนนี้พูดหลักเจียวหลงนายต้องออกไปก่อนนะ นำออกให้หมดไปก่อนลองเป็นตัวนี้หน่อยสิฟึบนี่บวก 2,000 แต่ว่าเจียวหลงตอนนี้เลเวลเยอะกว่าใช่ไหมพลังลบโอ้ยอย่างแรงโอเคใส่เจียวหลงเข้าไปเป็นตัวช่วยเสริมไปก่อนแล้วกันนะแล้วก็ตัวต่อไปโจมตีอีกแล้วสับเปลี่ยนนี่โอเค ตอนนี้ก็ติดตั้งการ์ดแล้วก็พูดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับลองไปใช้พลังกันดูหน่อยไหมเราจะมาดูที่กิจกรรมกันหน่อยตรงนี้มากดไปเลยแล้วก็จะไปที่ฝึกฝนหลักธรรมตอนแรกนะครับเรายังไม่ผ่านพลังยังไม่ถึง ตอนนี้ถึงแล้วไปเลยเริ่มสยบม่านมาอัตโนมัติไปเลยโชะโชะโอ้โห skill เลยนี่แรงอยู่ชึกชึก มาหลังจากนี้ค่อยไป PVP กันนะกิ้งก่ายักษ์เกตผันผวนตายซะ เฮ้ย skill นี่จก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 กระบี่ทิ่มแทงเอาละพุ่งจู่โจมฟันฟันฟันชึบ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห 3,000 2,800 จึ๊กจึ๊กจึ๊ก เรียบร้อยสำเร็จเย่ผ่านจนได้โอ้โห ถ้าไม่อัพมาผ่านยากกว่านี้เยอะแน่นอนพร้อมที่จะ PVP กันหรือยังเอ่ยมาไปที่ลานประลองกันเลยเพื่อนจับคู่เดี่ยวไปก่อนปั๊บมาเจอกับใครเอ่ยผู้บำเพ็ญขั้น2ไหนดูสิความสามารถของเรา ไหวหรือเปล่านะมาแล้วจ้าเริ่มมาก็หลบก่อนเลยล่ะเฮ้ยจังหวะเฮ้ยจะเข้าไปปึ๊บพับปั๊บระเบิดพลังโอ้โหมีการวับหนีปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้า ไปไหนไปไหนโอ้ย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  combo อย่างโหด combo อย่างโหดเอ้ยออกจากวงนี้ก่อนเดี๋ยวแป๊บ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 มานี่มานี่พุ่งจู่โจมปั๊บปั๊บนั่นแหละโชะโชะโชะระเบิดพลังปึ๊บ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 โอเคเอ้ยโอ้โหตัวบางอยู่บล็อกนั่นแหละถูกจังหวะเคลื่อนที่โชะโชะโชะสลายการควบคุมเฮ้ยพุ่งจู่โจมปึ๊บปึ๊บปึ๊บลอยอากาศโชะโชะโชะความเสียหายนี่ระเบิดพลังโชะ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 โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปไหนไปไหนบล็อกบล็อก พุ่งจู่โจมไปโดนอยู่ฮึบเอ้ยโอ้โหอย่าหนีลอยอากาศนั่นแหละปั๊บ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 ความเสียหายเคลื่อนที่ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหชอบพุ่งหนี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยแรงแรงแรงนี่บล็อกไว้บล็อกไว้ปั๊บปั๊บ พุ่งจู่โจมเฮ้ยระเบิดพลัง มันหนีได้เดี๋ยวก่อนโอ้โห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 ตอดใหญ่ตอดใหญ่ ใจเย็นค่อนข้างจะสูสีฮึบบล็อกมานั่นแหละ พุ่งจู่โจม โดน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 เดี๋ยวผมตอนนี้เฮ้ย combo combo ระเบิดพลังด้วยจึ๊ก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  ไปไหนแล้ว มานี่มานี่พุ่งจู่โจมอยู่โอ้ยแรงแรงแรงหนีก่อนเอ้ย มาบล็อกบล็อกโอเค ระหว่างนี้พุ่งจู่โจม ลอยแล้วลอยแล้วนั่นแหละบึบระเบิดตูมใจเย็นบล็อกบล็อกบล็อกเคลื่อนที่ พุ่งจู่โจมเรียบร้อยจะตายหรือยังจะตายหรือยังอ้าวเอ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยโอ้โหแพ้ปะโถเอ้ยนิดเดียวเอง เฮ้ยต้องเอาใหม่ถือว่าเป็นการวอร์มมือแล้วกันนะคู่ต่อสู้คราวนี้เราจะได้เจอกับใครเอ่ยต้องมาวัดกันซะแล้วจับคู่อีกทีนึงคณิตบะหมี่โอ้โหผู้บำเพ็ญขั้นหนึ่งเอ้ยสูสีกันอยู่นี่เป็นตัวที่เหมือนจะใช้ทวนซะด้วยนะเริ่มมานะครับพุ่งจู่โจมแบบไม่ทันตั้งตัวสลายเรียบร้อยความเสียหายไปก่อนบล็อกบล็อก ระเบิดพลังจ้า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  เคลื่อนที่หลบสะท้อนการโจมตีนี่แหละตอนนี้พุ่งจู่โจมลอยอากาศโชะโชะโชะกด skill ปับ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 ความเสียหาย <laughs> ลอยลอย มาดิมาดิโอ้โหเรียกได้ว่าเฮ้ยจู่โจมแบบไม่หยุดหย่อนถอยมาก่อนเฮ้ยมันดึงมันดึงมันดึง สลายการควบคุมโอเคตอนนี้ชบได้เวลาการสวนคืนบล็อกบล็อกเอ้า โอ้โหลอยซะแล้วลอยซะแล้วหลบก่อนพุ่งจู่โจม ลอยอากาศโจะโจะระเบิดพลังต่อ <laughs> เฮ้ยบล็อกเอ้าไปบล็อกทำไมมันโดนแล้ว เฮ้ยพุ่งจู่โจมถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยมันดึงอีกแล้วโอ้โหโอ้โห เฮ้ยกำลังจะได้เปรียบจะเสียเปรียบแล้วเพื่อน มา เรียบร้อยกระบี่โอ้ยเรียบร้อยเคลื่อนที่โจะโจะโจะฟัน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 เรียบร้อยชนะแล้วโอ้โห ยากเหมือนกันนะ การจะเอาชนะแต่ละคนได้ โอเคนะครับผมสำหรับเกม Demon's Secret Treasure ใน part นี้ เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อน เราจะเห็นได้เลยว่าระบบของเกมนี้นะครับ นอกจากการต่อสู้แล้วก็ยังมีระบบอื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่ชวนน่าเล่นน่าติดตามจริงๆ ใครที่อยากจะเล่นเกม Demon's Secret Treasure ก็สามารถ Download ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลย ถ้าไม่อยากพลาดเกมที่มีระบบดีๆนะครับ มีเนื้อเรื่องที่เข้มข้น เพลิดเพลินไปกับเสียงพากย์ไทยนะครับ โดยทีมงานชั้นนำตลอดทั้งเกมนะครับผม ก็อย่าลืม Download เกมนี้มาเล่นกันเยอะๆนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการทำตอนหน้านะครับผม ในตอนนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ